นี่บ้านหนองบัวเรียนนะครับ หมู่ที่เท่าไหร่ลูก หมู่ที่8ตำบลยางท่าแจ้งนะครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเบิ้งสภาพเอาพี่น้องเอ้ย จมอยู่ในน้ำเลยนะครับท่วม 100% นะครับ นี่ครับ เบิ้งเอาครับพี่น้องครับอยู่ในบ้านนะครับของต้องยกขึ้นที่สูงนะครับ น้ำกันไหลเชี่ยวครับ พาหนะประจำกายก็คือเรือครับนี่เรือ ครับอ้าวครับยกขึ้นสูงนะครับ ให้ซอยตัวเองไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยมาเห็นลูกสาวนะครับ กำลังซักผ้าครับซักผ้าก็ต้องเอาแบบนี้แหละครับนี่ ครับคันคู่น้ำยาวเหยียดนะครับปั้นเป็นดินเหนียว ครับรถแมคโครมาว่างไว้เป็นคันคู่ครับเหมือนกับคันหน้าของเฮานะครับเพื่อกันน้ำที่จะไหลทะลักลงสู่ ตำบลยางท่าแจ้งนะครับนี่บ้าน หนองบัวเรียนนะครับอยู่ห่างจากอำเภอโกสุมพิสัยนะครับของเฮาประมาณจะกิโลลูกละ พอ8 กิโลปะ ไม่รู้นะครับ ครับนี่คือทางเข้าบ้านหนองบัวเรียนนะครับ ทางเข้าบ้านหนองบัวเรียนครับน้ำกำลัง เพิ่นได้ทางอบต.เดี๋ยวบิ๊กแบ็กนะครับมาว่างไว้ มากันน้ำไหลซึมลงไปนะครับน้ำก็ยังเปี่ยมๆอยู่ อ้าว ครับวันนี้ อบต.ยังท่าแจ้งกันยังอ้าวสวัสดีครับผม กำลังถ่ายทำช่อง YouTube ผอ.เผิ่งครับ รถ ขนขยะของอบต.ยางท่าแจ้งนะครับ กำลังมา ดูแลพี่น้องมาเอาเก็บไปนะครับสวัสดีครับ ครับผมครับขอบคุณมากนะครับท่าน นายกนะครับที่ให้ทั้งพนักงานนะครับมาเบิ่งแย่งนะครับมาเก็บเอาขยะของบ้านหนองบัวเรียนนะครับนี่คือ นา ครับนาเขา ประตูบ้านนะครับทางด้าน ทิศตะวันตกนะครับห่างจากวัดทองรัตนารามมานะครับน้ำกำลัง ครับจุดนี้แหละครับจุดน้ำ ที่มันไหลเปี่ยมอยู่นะครับต้องฝาก ไปถึงพี่น้องที่อยู่ด้านในนะครับอดทนอีกจักน้อยหนึ่งนะครับ อดทนอีกสักนิดหนึ่งนะครับน้ำปล่อยจากเขื่อนอุบลรัตน์ก็จะ ผ่านไปนะครับนะธนู สองนิ้วหน่อยสิ นี่ร้านไส้นะครับมือนี้เป็นพระเอกเตรียมตัวเลยต้องรับผิดชอบนะครับค่าใช้จ่ายนะวันนี้ <laughs> ครับผมเอาหันไปทางที่ตะวันตกครับบ้านหลังหนึ่งยังจมปิ๊มอยู่ในบุญเลยเห็นโอ่งกำลังสิลอยน้ำนะครับ นี่คือห้องน้ำนะครับทางอบต.ได้จัดหาให้นะครับให้พี่น้องครับท่วมหมดนะครับห้องน้ำบ่มีนะครับต้องมาใส่บริการห้องสุขขายอยู่ทึ่งนี้ ครับนี่ทุ่งข้างนี่นะครับเป็นทุ่งของปลาดำๆเขียวๆอยู่ใกล้ๆมันเขาคือต้นปลาของตำบลยางท่าแจ้งนะครับเด้อเป็นลุ่มน้ำของสวนนี่ไปเฮาตะโน เอารถคู่กายนะครับรถท้ายทำมือนี่ครับนำโดยรถซาเล้งนี่แหละครับ <laughs> พยายามจะให้การเคลื่อนไหวมันหลายเด้อครับเด้อเพราะว่าภาพมันจะออกมาไป ครับ ครับนี่ครับอยากให้ดูนะครับว่า มองนี่นะครับยังไหลปิมอยู่กับว่าเป็นหยังครับ แต่ว่าอย่าให้ไหลแห้งครับไหลแห้งน้ำมันจะขาดไปหลายนะครับนี่ ผมขออนุญาตถ่ายด้านหลังแล้วกันครับไปคุณตนุ นี่ขั้นคู่นะครับ ไป ครับ
ใส่ปุ๋ยที่นี้
มาเอาเข้าช่อง YouTube ของผอ.เผิ่งครับสวัสดีจ้า ครับเป็นกำลังใจนะครับสู้ๆนะครับสู้ๆ สู้ๆสู้ๆการต่อสู้กับภัยธรรมชาตินี่ต้องใช้ความอดทนนะครับ <laughs> เอาหันหน้ามาแล้วพี่แน่พี่น้องย่าพี่น้องเรียนโอ้ยย่านฮอดกล้องครับ <laughs> อ้าวนี่เบิ้งครับ นี่ทาง ด้านที่ใดของบ้านของด้านที่เหนือของบ้านหนองบัวเรียนนะครับนี่ ทุกหลังคานะครับท่วม 100% นะครับหนองบัวเรียนนะครับเบิ้งเอาครับ อยู่ในบาดาลเลยนะครับเขากันคู่ไว้นะครับถือว่าเขาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับเด้อ <laughs> ไอ้ยาให้มันท่วมหมดนะครับไปจ้องไว้ ไอ้จ้องไว้บางส่วนนะครับบางที่ท่วมไปเขาก็อดทนอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับคงจะมี การเยียวยาจากทางรัฐละครับเพราะว่ามันเป็นภัยธรรมชาตินะครับ ครับ ครับรัฐก็จะมาซอยเหลือนะครับ ในบางส่วนนะครับพี่น้องก็ต้องซอยตัวเองนะครับ ฝากถึงพี่น้องทุกท่านนะครับว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อการต่อสู้ นี่เป็นภัยธรรมชาติที่เข้ากระทบมาอีก ปีหนึ่งนะครับปี 2565 นะครับเมื่อนี่นะครับเป็นเสาร์ของวันที่ 8 ตุลาคม 2565 ครับเบิ่งครับแต่ละหลังคาเรือน ครับเอาเบิ่งเอาครับ ดูนะครับ เราจะบันทึกภาพแห่งความทรงจำไว้นะครับสวัสดีครับกินของกับอย่างน้อพี่น้องเอ้ย บันทึกภาพแห่งความทรงจำนะครับสร้อยนี่นะครับสร้อยพญาลบ พี่น้องก็ ไปครับ จมอยู่ในบาดาลนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยังครับ
ยัง
แน่นอนครับแน่นอนครับลงแน่นอนครับผมครับ โอเคครับ สวัสดีครับพี่วงครับ เอามาออกแสดงหนังให้มึงด้วยนี่ ไม่มีค่าตัวนะครับ <laughs> เอาครับ
บอกเลยอยู่ข้างใน
ครับเอาไป โอ้แขน ครับไปครับ นี่คือบ้านคุณ พัชระ นะครับ สุรทิพย์นะครับเด้อนะครับหัวหน้าทางอบตยังได้แจ้ง อยู่อย่างไหนเนาะอาบน้ำตะไคร้เถอะเนาะท่านพัชระ เอาออกทีวีดีไหมครับเนี่ย ครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้ยคุณมักไก่กับมักคักมักเนี่ยเอา ครับมาดูตรงนี้ครับจุดนี้เป็นจุดที่ เราก็น้ำกำลังจะไหลนะครับลงสู่ ตำบลยางท่าแจ้งนะครับสงสัยครับ รอรถแมคโครอยู่นะครับ รอรถแมคโครอยู่ครับน้ำมันตาดแล้วนะครับ เอาไปช้าๆหน่อยครับช้าๆหน่อย ครับน้ำมันตาดแล้วนะครับพี่น้องชาวตำบลยางท่าแจ้งนะครับนี่ถ่ายสดนะครับ ถ่ายสดนะครับนี่จุดที่หน้าโรงเรียนบ้านหนองบัวเรียนนะครับ กำลังมี น้ำกำลังตาดครับพี่น้องในระยะประมาณ100 เมตรนะครับ ดินยังบ่ทันได้มานะครับคงจะรอดินละครับพี่น้องที่เคารพรักครับ อยู่ข้างล่างนะครับเอาเบื้องน้ำนะครับ เอา อบต.ก็เจ็บไปนะครับขยะ
เก็บไม่ได้น้ำท่วม
ครับเพราะว่ามันจะเป็นมลภาวะ มลพิษครับพี่น้องนะครับ นี่คือข้างในคือโรงเรียนบ้านหนองบัวเรียนนะครับ จมอยู่ในบาดาลนะครับพร้อมกับพี่น้อง หลายบ้านบ้านที่สูงก็ยังพ่อยกขึ้นได้ครับเอาไปครับ พอแล้วครับนะครับ โอ้หัวโยกหัวควายเลยนี่ขับรถเนี่ยขับรถดีๆหน่อย ครับเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยนะครับน่าเห็นใจนะครับผู้ ประสบอุทกภัยนะครับเป็นภัยธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่นะครับต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ นี่ดู พวกเตาต่างๆนะครับต้องยกขึ้นที่สูงนะครับของมีค่าเอาไว้ที่สูงนะครับเด้อ ครับ
ทองคำมาใส่คอไว้
ทองคำก็จะให้หลุดนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะ ไปช้าๆนะครับช้าๆสวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวล้าง หลายๆรอบ ล้างหลายๆรอบนะครับ ช่วงน้ำท่วมในน้ำค่อนข้างที่จะสกปรกครับ <laughs> ไทยทำช่องยูทูบผอ.เผิ่งครับ มายามพี่น้องชาวบ้านหนองบัวเรียนนะครับเมื่อนี้ครับรถล่าบางส่วนก็เอาขึ้นมาที่สูงนะครับมาไปค่อยไปนะครับ
นี่เป็นคลองเขาด้านตะวันออก
ครับด้านตะวันออกของบ้านหนองบัวเรียนนะครับ ไปนี่จะเป็น บ้านแก่งโกสุมนะครับ นี่ ขออนุญาตแซงรถ เทศบาลนะครับ ขออนุญาตนะครับ
เบิ่งใต้
ถ่ายทำนะครับเดี๋ยวโอ้ หนองบัวเรียนนะครับนี่คือหนองบัวเรียนนะครับ เดี๋ยวฟ้า นี่หัวหน้าชลประทานบัญญัติสารคามนะครับลุยน้ำมาเอง <laughs> ท่านบัญญัติครับ เว้ยนะโอ้ยยัง <laughs> บ้านยกข้างในนะครับหัวหน้าเนาะ ขนาดหัวหน้าชลประทานก็ยังลุยน้ำครับพี่น้องให้เบิ่งเอาเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างจะรุนแรงครับปีนี้ ครับนี่คือผมจะบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ เอาเก็บให้เต็มที่นะ ถ่ายทำแล้ว สู้ๆนะครับพี่น้องชาวตำบลยางท่าแจ้งนะครับดูก็แล้วกันนะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องให้น้ำกำลังไหลตาดอยู่ในช่วงนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ ได้ยังน้อเนี่ยน้อในดวงน้อ อ๋อเอาเป็ดนะครับ ครับสวัสดีครับ ผมมาถ่ายบันทึกไว้ในช่อง YouTube ไว้บันทึกความทรงจำครับ ในประวัติศาสตร์แห่งน้ำท่วม ครั้งใหญ่ <laughs> นี่บ้านหมอโยธินนะครับซุ่ม ผู้ที่เสื่องงัวดีๆนะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> หลังนี้เนาะ หลังนี้หลังนี้ก่อน หมอโยธินหลังนี้เด้อเนาะ หลังนี้เนาะจมในบาดาลนะครับพี่น้องเอ้ยผู้ใดดีเสื่องงัวกับโทรบอกหาเราเลยนะครับเราสิพายเหี้ยออกไปนะครับ <laughs> อ้าวท่านบัญญัติครับ พูดอะไรสักหน่อยในคลิปของผมหน่อยครับ น้ำท่วมนี่เป็นไงครับปีนี้
ลำบากครับลำบากมาก
ลำบากจะทำไงครับทีนี้
ก็อยู่อย่างนี้
ก็อยู่อย่างนี้ต้องสู้ต่อไปนะครับ ครับผมครับนี่คือหมอโยธินนะครับหมอโยธิน ครับผมเอาลงในช่อง YouTube ครับผมโฆษณาไปแล้วเอาใจขาโฆษณาให้ผมเลยนะครับนี่หมอโยธิน นี่บ้าน
เบิ่งเฮียนหมอโยธินนะครับ
หมอโยธินนะครับเด้อนี่ เดี๋ยวกำลังติดต่อซื้อเรือให้นะครับ
โอเคครับผม
<laughs> ขอบคุณนะครับพี่น้องชาวบ้านหนองบัวเรียนนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับท่านโยธิน
ไอ้
ครับ
ครับสุดยอดเลยเนาะ
ครับสภาพน้ำปีนี้มันรุนแรงนะครับ เราจะบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับต่อไปเราสิลืม
ไอ้ดินไอ้ดิน
ครับครับนี่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวบ้านหนองบัวเรียนนะครับ ที่กระทบต่อ อุทกภัยนะครับทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับอีกสักหน่อยคงจะดีขึ้นนะครับ อีกไม่นานนะครับเราอยู่กับน้ำท่วมคงไม่นานนะครับพวกเราก็คงจะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับเป็นกำลังใจนะครับ